มองใหญ่เลย มองใหญ่เลย หันมาทางนี้ดิ เดินมาดีๆ เดินมาทางนี้ดีๆ ให้เห็นหน้าหน่อย น้องทำไม อยากกินมะยงชิด อ่าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆ ค่อยๆ นี่ แม่บุญธรรมเขาให้กันมา อ่ะ เดี๋ยว คอยก่อน เออ รู้จักการรอคอยนิดนึง ไม่ใช่สวบ สวบ สวบ ไม่ค่อยอยากกินมากนี่ น้ำลายไม่ไหลอ่ะ ฮะ น้ำลายไม่หยดน่ะ ก็ไม่ได้อยากกินเยอะละเดไม่อยากกินเท่าไหร่ใช่ปะ กินการตายไปงั้นแหละ <laughs> เอาไว้ยืดเลย บอกไม่ไหลถอยไป ยืดเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเช็ดกัน ชิ้นสุดท้ายนะ แม่จะกินกาแฟมั่งแล้วนะ ชิ้นสุดท้ายนะ โอ้โห ให้เยอะไม่ได้หรอก เพราะว่า แอบคิดไปเองว่ามันแบบชุ่มฉ่ำอะ ชุ่มฉ่ำ มันไม่หวานหรอกนะ อมๆเปรี้ยวๆ แต่ว่ามันดูชุ่มฉ่ำ มันดูเหมือนแบบน้ำตาลเยอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยให้นิดเดียว พอ ไหนดูดิ ไหนดูดิ ขอดูดิ หมดแล้วเหรอ เคี้ยวหมดแล้วเหรอ จริงอ่ะ <laughs> โอ้โห กินง่ายมากไปเปล่า <laughs> ฮะ กินง่ายมากไปไหมเนี่ย <laughs> แม่โอให้กินยาเห็บหมัดค่ะ กะจะถ่ายดูตอนน้องเคี้ยวซะหน่อย เคี้ยวสามที กลืนหลุดหลุดลงคอไปเลย เอ้า ไม่ต้องไปติดใจแค่นั้นแหละ พอแล้วเดือนละเม็ด <laughs>